ทุกวันนี้เวลาเราพูดถึงความสำเร็จ หลายคนจะคิดถึงคำว่าพรสวรรค์เป็นอย่างแรก เรามักเชื่อว่าคนที่เก่งที่สุด เกิดมาพร้อมความสามารถพิเศษ หรือมี ไอ คิว สูง จะมีโอกาสไปได้ไกลที่สุด แต่ Angela Duckworth ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ผู้เขียนหนังสือ Grit บอกกับเราว่าเรื่องจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลย เธอศึกษานักเรียนทหารที่เวสต์พอยต์ ศึกษานักกีฬาระดับโลก ศึกษานักธุรกิจ ศิลปิน และแม้กระทั่งเด็กนักเรียนที่สอบเข้าที่แข่งขันสูง สิ่งที่เธอค้นพบคือ ตัวแปรที่สำคัญที่สุดไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือ Grit Grit คืออะไร Angela Duckworth ให้นิยาม Grit ว่าเป็นการผสมกันระหว่าง Passion หรือความหลงใหล และ Perseverance หรือความเพียรพยายาม Passion ไม่ใช่แค่ความชอบชั่วคราว แต่คือความมุ่งมั่นระยะยาว มีเป้าหมายใหญ่ที่เราผูกพัน Perseverance ความสามารถที่จะอดทนทำซ้ำ ฝึกหนัก และไม่ยอมแพ้แม้จะเจออุปสรรค เมื่อสองสิ่งนี้รวมกัน มันกลายเป็นพลังมหาศาลที่ผลักดันให้คนธรรมดากลายเป็นคนพิเศษ สูตรแห่งความสำเร็จ Talent และ Effort Duckworth เสนอสูตรที่ทำให้หลายคนอึ้ง Talent คูณ Effort เท่ากับ Skill Skill คูณ Effort เท่ากับ Achievement พูดง่ายๆคือ ความพยายามหรือ Effort ถูกนับสองครั้ง ความพยายามเปลี่ยนพรสวรรค์ให้กลายเป็นทักษะ ความพยายามเปลี่ยนทักษะให้กลายเป็นผลงาน นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนที่อาจไม่ได้เก่งที่สุดตั้งแต่แรก แต่สามารถประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ เพราะเขาพยายามมากกว่าคนที่มีพรสวรรค์แล้วหยุดอยู่แค่นั้น ความหลงใหลที่มั่นคง หลายคนเข้าใจผิดว่า passion คือความรู้สึกตื่นเต้นไฟลุกตอนเริ่มทำอะไรใหม่ๆ แต่ดักเวิร์ธอธิบายว่า passion ที่แท้จริงคือความสนใจที่มั่นคงต่อสิ่งหนึ่งในระยะยาว คนที่มี grit ไม่ใช่คนที่เปลี่ยนเป้าหมายทุกเดือน แต่คือคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังวิ่งไปสู่เข็มทิศใหญ่ และพร้อมจะเดินไปทางนั้นแม้มันจะนานแค่ไหนก็ตาม เธอยกตัวอย่างนักกีฬาระดับโลกที่ซ้อมท่าเดิมทุกวันเป็นหมื่นครั้ง หรือศิลปินที่ขลุกอยู่กับงานนับสิบปี passion ของพวกเขาไม่ใช่ไฟที่ลุกพรึบ แต่เป็นไฟที่เผาไหม้ช้าๆ อย่างยาวนาน ความเพียรในระยะยาว ดักเวิร์ธพบว่าคนที่มี grit จะไม่ล้มเลิกง่ายเมื่อเจอความล้มเหลว ตรงกันข้าม พวกเขาจะใช้ความล้มเหลวเป็นเชื้อเพลิงในการฝึกต่อ ในการสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ ตัวชี้วัดอย่างคะแนน เอส เอ ที หรือความฟิตทางร่างกาย ไม่สามารถทำนายได้ว่าใครจะอยู่รอด แต่ตัววัด grit สามารถทำนายได้ว่าใครจะไม่ถอดใจแม้ต้องผ่านการฝึกสุดโหด Grit คือการวิ่งมาราธอน ไม่ใช่วิ่งสปรินต์ งานวิจัยและเรื่องจริงที่ยืนยันพลังของ Grit หนึ่ง นักเรียนที่ยากจนแต่เรียนจบ ดักเวิร์ธพบว่าความพยายามระยะยาวช่วยให้นักเรียนจากครอบครัวยากจนเรียนจบสำเร็จ แม้จะเจออุปสรรคมากกว่าคนอื่น สอง นักธุรกิจและศิลปิน คนที่สร้างธุรกิจใหญ่หรือสร้างผลงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์อย่างเดียว แต่เพราะพวกเขาไม่เลิกทำแม้จะเจอการปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า สาม นักกีฬาระดับโลก งานวิจัยกับนักกีฬาพบว่าคนที่ซ้อมซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ แม้ในวันที่ไม่อยากทำ คือนักกีฬาที่ไปได้ไกลที่สุด เราจะสร้าง Grit ได้อย่างไร ดักเวิร์ธไม่ได้บอกว่า Grit เป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด เธอบอกว่ามันสามารถสร้างและฝึกได้ หนึ่ง ค้นหาเป้าหมายใหญ่ ถามตัวเองว่าสิ่งที่ทำมันมีความหมายยังไงต่อเรา ต่อคนอื่น ต่อโลก คนที่ผูกเป้าหมายกับคุณค่าที่ใหญ่กว่าตัวเอง มักมีพลังไปต่อได้ไกลกว่า สอง ฝึกแบบตั้งใจ ไม่ใช่แค่ซ้อมเยอะ แต่ซ้อมอย่างมีเป้าหมาย รับ feedback และแก้ไขจุดอ่อนซ้ำๆ นี่คือวิธีที่นักดนตรีและนักกีฬายอดเยี่ยมใช้ สาม รักษาความหวัง คนที่มี Grit มักมองว่าความล้มเหลวเป็นเรื่องชั่วคราว และเชื่อว่าสามารถแก้ไขได้ พวกเขาไม่ท้อถอยเพราะรู้ว่าทุกก้าวเล็กๆ พาไปสู่เป้าหมายใหญ่ สี่ สภาพแวดล้อมที่สนับสนุน ครอบครัว ครู และที่ทำงานสามารถช่วยสร้าง Grit ได้ ด้วยการคาดหวังสูง แต่ให้กำลังใจไปพร้อมกัน Grit ในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณเป็นนักเรียน Grit จะช่วยให้คุณเรียนได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ถอดใจแม้เจอบทเรียนยาก ถ้าคุณเป็นคนทำงาน Grit จะทำให้คุณไม่ท้อกลางทางเมื่อโปรเจกต์ใหญ่ไม่สำเร็จสักที ถ้าคุณเป็นพ่อแม่ การปลูกฝัง Grit ให้ลูกสำคัญกว่าการทำให้เขาเป็นเด็กอัจฉริยะ ถ้าคุณเป็นศิลปินหรือผู้ประกอบการ Grit คือสิ่งที่ทำให้คุณเดินต่อเมื่อโลกยังไม่เข้าใจผลงานของคุณ หนังสือ Grit ไม่ได้บอกให้คุณเลิกสนใจพรสวรรค์ แต่บอกว่าพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวไม่พอ โลกเต็มไปด้วยคนเก่งที่หยุดกลางทางเพราะขาดความเพียร แต่คนที่มี passion และ perseverance รวมกันคือคนที่ไปถึงเส้นชัย Grit จึงเป็นพลังเงียบที่ทำให้คนธรรมดาสร้างสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ Grit The Power of Passion and Perseverance คือหนังสือที่เปลี่ยนวิธีที่เรามองความสำเร็จ มันบอกเราว่าความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเก่งแค่ไหนตั้งแต่เริ่ม แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรายอมพยายามมานานแค่ไหน Passion ที่แท้จริงไม่ใช่ไฟชั่ววูบ แต่คือความรักที่มั่นคงต่อสิ่งหนึ่ง ความเพียรทำให้เราลุกขึ้นใหม่ได้ทุกครั้งที่ล้ม และเมื่อคุณมี Grit คุณจะไม่เพียงแค่ไปถึงเป้าหมาย แต่คุณจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นในทุกก้าวของการเดินทาง คลิปนี้จึงไม่ใช่แค่การเล่าหนังสือ แต่คือคำชวนให้คุณหันกลับมามองว่า ในชีวิตตอนนี้ อะไรคือสิ่งที่คุณรักจริง อะไรคือสิ่งที่คุณพร้อมจะไม่ยอมแพ้ และคุณจะสร้าง Grit ในแบบของคุณเองได้ยังไง